กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening กันในเซิร์ฟไทยเองนะครับผมวันนี้นะครับผมก่อนที่จะเริ่มอะไรก็เหมือนเดิมเลยนะผมขอขอบคุณรหัสผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะผมที่ให้เรามารีวิวในวันนี้นะฮะวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครเจ้าปัญหานะครับผมสำหรับเจ้า Tatara เองนะครับผมเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคนะแล้วก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะมาสรุปก่อนที่จะไปรีวิวให้ดูละกันปกติเนี่ยจะรีวิวก่อนแล้วค่อยสรุปใช่ไหมแต่วันนี้เราจะสรุปก่อนเลยเอาง่ายๆนะผมโดยรวมครับผมว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะฮะส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยตัวละครนี้มันไม่เก่งครับผม มันไม่เก่งครับ status อะไรต่างๆเนี่ยมันอ่อนมากเลยนะฮะเป็นตัวละครที่ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับแต่ในเรื่องของ skill ต่างๆของเขานะครับผมที่เป็นเรื่อง passive เนี่ยมันเอามาช่วยให้กับต้นอาโอกิริที่ขาดหายไปได้ดีมากๆครับผมไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของการ burst damage ครับรวมถึงอีกอย่างหนึ่งเลยคือในการที่สามารถทำให้ตัวละครของเราเนี่ยโดน damage ได้เบาลงเว้ยคือแบบต้นอาโอกิริมันก็จริงครับผมที่มันมี damage แรงมากๆครับแต่มันไม่มีตัวละครที่แบบ support เพื่อนๆเลยนะครับผมที่พูดมาเนี่ยมันมีแต่ละครแบบ damage เสริม damage นะฮะแต่ตัวละครตัวนี้ครับผมมีทั้งในการที่ช่วยเหลือเพื่อนๆในด้านที่ได้รับค่าป้องกันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะรวมถึงอีกอย่างหนึ่งเลยนี่ครับผมต้นอาโอกิรินะครับจะได้รับในเรื่องของโดน damage 1 hit นะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของการ heal เลือดให้กับเพื่อนๆด้วยนะฮะ และรวมถึงเขาก็จะมีเรื่องของการเติมเต็ม damage ที่ขาดหายไปด้วยนะครับผมคือเมื่อจบทุก turn นะครับเขาจะทำ damage ใส่เป้าหมายเลยนะฮะสำหรับผมอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะเอาตรงๆครับผมเป็นตัวละครที่โอเคเลยถ้าเล่นกับต้นอาโอกิรินะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวละครเขาโดดๆโดดเดียวๆเนี่ยสำหรับผมมันไม่ค่อยเก่งอยู่ละแต่มันต้องเล่นมีทีมนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปตลอดครับตัวละครทุกตัวเนี่ยที่เกมเขาเอาขึ้นมานะฮะถ้าไปอยู่ผิดทีมมันก็ไม่เก่งครับแต่ถ้าอยู่ถูกทีมเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วครับผม แต่ผมต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะฮะผมไม่เคยเล่น Tatara เลยในเซิร์ฟ global ครับแล้วก็ไม่เคยรู้ข้อมูลเลยแต่ผมได้ข้อมูลจากผู้ใช้งานจริงครับผมก็คือพี่คนนี้นะฮะที่ให้ผมยืมรหัสมาเนี่ยผมก็ถามเขาทุกอย่างเลยว่าตัวละครตัวนี้น่ะมันใช้งานเป็นยังไงนะ สิ่งที่เขาบอกมาก็คือตามที่ผมบอกไปครับมันเหมือนมาเติมเต็มในเรื่องของต้นอาโอกิริให้ยกระดับได้ดีขึ้นครับผม แต่ก็อย่างว่าครับผมคนเรานะฮะมันหลายความคิดอยู่แล้วนะครับผมก็ถ้าชอบตัวไหนอวยตัวไหนเพื่อนๆก็สามารถไปสุ่มตัวละครตัวนั้นกันได้เลยละกันนะครับผมโอเคแล้วความคิดของผมนะครับผมตัวละครตัวนี้ต้องให้คาเนกิปิดตามาครับผมมันก็ยังไม่ตก meta นะเพราะคาเนกิปิดตาเนี่ยมันเป็นตัวละครที่อยู่พื้นที่สำรองครับมันไม่ได้เป็นอะไรกับพื้นที่หลักอยู่แล้วนะครับผมตัวละครหลักก็คือปกติแล้วภาพมีตัวละครแสงมืดมาจริงๆนะครับผมถ้าใครจะเอาตัวนี้ออกก็ออกได้แต่ถ้าใครจะไม่เอาออกผมรู้สึกว่าคาเนกิตะขาบน่าจะเอาออกมากกว่าตัวละครตัวนี้อีกนะถ้าพูดถึงในเรื่องของการที่ไม่นับแค่ damage นะเพราะตัวละครวัด damage อย่างเดียวไม่ได้ครับมันต้องรับวัดหลายปัจจัยครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skill ต่างๆนะซึ่งตัวละครตัวนี้สำหรับผมอะภาษีผมให้มากกว่าคาเนกิร่างตะขาบละกันนะครับผมคาเนกิตะขาบเนี่ยคือผมยอมรับครับว่ามันแรงจริงนะฮะแต่ถ้าพูดถึงในการที่ ทำให้ทีมของเรามีประโยชน์ขึ้นและโหดได้มากขึ้นเนี่ยผมยังอวย Tatara มากกว่าละกันนะครับผมแต่นี้เป็นความคิดของผมล้วนๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ละกันนะฮะเพราะว่าไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราเลยดีกว่าคือการรีวิวตัวละคร Tatara นะครับผมเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเพราะมันมีทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ damage นะครับผมที่โอเคเลยครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของการที่ทำให้เป้าหมายนะครับลดในเรื่องของ level card ได้ด้วย passive ก็จะเป็นในการที่ boost damage ให้กับเพื่อนๆได้และเมื่อถึง turn ของเรานะครับเราก็จะได้รับในเรื่องของเกราะป้องกันที่หนาเพิ่มขึ้นมาให้กับเรานะครับผม และเมื่อจบ turn นะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับเขาจะทำ damage ใส่เป้าหมายทุกตัวละครด้วยและฟื้นฟู HP ให้กับพันธมิตรทุกตัวละครด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าโอเคเลยและเมื่อสร้าง weak นะครับผมจะทำให้ level skill ของเป้าหมายลดลงด้วยนะครับและรวมถึง skill passive ที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับผมชอบมากเมื่อตัวละคร HP ของเรานะครับผมต่ำกว่า 30% และ 60% นะครับผมเป็นครั้งแรกนะฮะจะได้รับในเรื่องของนี่เลยครับเมื่อจบ turn นะครับจะได้รับเรื่องของการฟื้นฟู HP ฟรีด้วยนั่นเอง 30% นะครับและรวมถึงก็จะมีการตาย1รอบนั่นเองนะครับผมหลังจากที่ตัวละคร buff ของเรามีร้อนหล่นเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆครับผมณตอนนี้พี่เขาก็ปั้นไปอยู่ที่6ดาวนะครับผมระดับดีเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวใน arena ดีกว่าครับผมว่าตัวละครเขาเนี่ยจะเป็นยังไงละกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในรูปแบบของ arena แบบนี้ก่อนแล้วก็จะพาไปรีวิวในแบบนี้ด้วยละกันนะครับผม real time ครับผมกดผิด real time เดี๋ยวเราเริ่มจากคนแรกเลยครับผม แพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะไปรับชมกันเลยครับผม ขอแค่ให้ Tatara ได้โชว์พอผมไม่ต้องการอะไรจริงๆนะเว้ยมาเดิมมากันก่อนนะครับผมเราได้เปิดก่อนด้วยนะครับมาดูซิว่าจะเปิดก่อนได้ปูดอาเปล่า มาครับผมอายาโตะเราเปิดไปก่อนหนึ่งทีครับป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 ับแล้วก็อย่ากระตุกนะครับผมเปิดทีไรกระตุกตลอดและอาทาราได้เปิดมาก่อนหนึ่งทีน้ำตาจะไหลว่าไม่เพิ่งจะได้เห็นอาทาราได้เปิดนะครับผมช็อตนี้ทาราตกไปก่อนโบ๊ะบะโบ๊ะบะ200,000แบบเบาๆครับผมและอายาโตะขอยัดซ้ำไปการที่เลเวล2ตึบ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 1,500,000ครับผมโอเคใช้งานได้อยู่ครับคานิกิปิดตาครับผมโจมตีไปครับผมเพราะตอนนี้เขาติดสถานะ buff อยู่เองนะฮะทำให้โดน damage แค่1เท่านั้นครับผมและมาแล้วครับผมทีมของเรานะครับผมจบ turn เราจะทำ skill ตึบตึบนี่ครับผม401,000นะฮะโอ้โหอีกนิดเดียวนะขาด damage นิดนึงไม่งั้นนี่คือติดสถานะแน่นอนครับผมสำหรับตัวละครอาริมะนะฮะและตอนนี้โดนโจมตีมาก่อนนะผม500,000กว่ายังไงต่อสีอีหนู และตอนนี้โดนเขาต่อยมาก่อน1ทีกระแทกไปที่หน้าคุณก็1,100,000 damage ครับผมและตามด้วยจูโซครับผมสับไปก่อน340,000ครับดีครับที่ยังไม่ไหลนะฮะและเขาก็เอาอันนี้ตบมาก่อนจะบอกว่าตะขาบก็ไม่ใช่สิมันคือทารานะครับผมโอ้โหแล้วโดนลดไปแล้ว1ทีครับผมบันไลน่องครับผมช็อตนี้โอ้โหติดสถานะกันลัดนาวครับผมเป็นเรื่องและไอโอ้โหอาริมะเราเข้าฐานะเป็นที่เรียบร้อยครับผมจะอมตะเข้าก่อนเขานี่คือผลเสียแน่นอนครับช็อตนี้ และยังไงครับตัวติดค่าฟืนฟือยู่ครับก็คือแก้ทางกันไปแก้ทางกันมาครับผมช็อตนี้500,000 950,000โอเคถือว่าใช้งานได้อยู่ครับโอเคไม่มีใครได้ฮิวเพราะมีอายาโตะอยู่ในทีมนั่นเองนะครับเพราะว่ามีการตัดฮิวกันเกิดขึ้นและอาริมะของเราเปิด skill ไปก่อนนะครับผมตายไปอีกหนึ่งตัวละครนะครับช็อตนี้ยังสร้างรูปให้กับทีมของเราเพื่อได้ยืนต่อ และยังไงต่อครับผมโอเคได้ปล่อยผีเสื้อครับผมและอาริมาปล่อย skill Tatara ปล่อย skill Tatara มันจะเก่งก็ต่อเมื่อการเป็นเลเวล2นะครับผมถึงมันจะโชว์ประสิทธิภาพได้ดีมากขึ้นเนาะโอเคครับแล้วเท่ากับว่าอาริมานี่จะเป็น turn ฟรีแล้วเพราะว่าเราจะไม่มีอะไรทำมันได้มันจะกัน damage ยาวๆครับผมช็อตนี้เราขออนุญาตเร่งคูณไปเลยละกันโอเคครับ โดนเร่งคูณไปครับตบตบคานิกิตบไปก่อนครับแล้วก็ trigger skill มาอีกหนึ่งรอบครับผมตบไปแล้ว heal เลือดมาอีกหนึ่งรอบครับผมเพราะว่าเขาไม่มี debuff ในการห้าม heal แล้วนั่นเองนะจ๊ะและเขาเสกตัวละครกลับมาเป็นที่เรียบร้อยคือฮินามินะครับผมและโจมตีใส่เรามายังไงสร้างโล่มาอีกหนึ่งรอบครับผมมีแค่2ตัวละครอย่าเล่นอย่าลีลาอย่าลีลาไอ้หนูตัวมาอีกหนึ่งรอบครับยังไม่ตายครับยังอึดอยู่และฮินามิตบมาโอ้โหไม่เกรงใจเลยครับผมนั่นอาริมะนั่นน่ะโอ้โหไม่เกรงใจหน่อยเลยนะครับผมตายไปเลยครับผมแล้วสำรองแล้วก็คืนชีพมาอีกหนึ่งรอบครับผมไม่ได้คืนชีพสิต้องเรียกมาโอเคโจมตีไปก่อน650,000ลดเกาะไปก่อนและมาแล้วผม Tatara ได้โชว์นี่แหละโชว์ต้องโชว์แบบนี้เพื่อนต้องโชว์แบบนี้ให้ได้โชว์หน่อยทาราตบไปครับโบ๊ะบะโบ๊ะเฮเฮ401,000ครับผมคานิกิตะขาบตบไป1ตัวแบบแรงแรงไหม700,000มันยังมีโล่อยู่ไงอายาโตะปาดแปรดไปครับผม1,200,000ตายไป1ตัวละครเรียบร้อยนะฮะและอายาโตะปิดงานเลยหรือเปล่าจับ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 เรียบร้อยจบเกมครับผมเฮ้ยได้อยู่ เลือดเต็มหลอดเลยนะครับอายาโตะกลับมา <laughs> อายาโตะแดงเราอย่างบ้าต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ real time ดีกว่านะครับผมว่าเป็นจังไสแล้วกันนะครับผมมาเริ่มเกมกัน มาครับผมเราได้เปิดก่อนด้วยนะครับผมเปิดก่อนจะได้ปูดเอาเปล่าเหมือนกันนะครับผมเรียบร้อยเปิดก่อนได้ชนะครับผมโอ้โหนี่สินะ บารมีของ Tatara ครับผมต้นอาโอกิริอย่างโหดเกมที่2ต่อเลยครับผมเกมที่2ต่อไปยาวๆครับผมไอ้คนเดิมปะนี่ ตั้ง Tatara เหมือนเกินนี่ใช่คนเดิมปะไอ้ มาครับผมเกมที่2ครับเราจะไหวหรือเปล่ามาดูกันครับจะได้โชว์หรือเปล่า มาขอโชว์ก่อนได้ไหมแล้วค่อยไปกันโอเคไม่ให้ครับผมเกมบอกมันน่ากลัวเกินไปสับเจ้า Tatara นะฮะโอ้โหลิ้นพันเลยทีเดียวเชียวเกมที่3ครับผมมาดูซิว่าเป็นยังไงครับผม มาเราอายโตะเปิดไปก่อน1ทีจ้องแจ้งจ้องแจ้งนะครับผมและแม่งประเด็นคือโอ้โหแม่งเป็นตาที่ Tatara ไม่ขึ้นมือโอเคทาราขึ้นมือมาแล้วครับผมเราไม่หวังชนะเราหวังโชว์ Tatara อย่างเดียวครับผมตบไปก่อนปรับบับบับบับ420,000ครับแล้วก็ทีคิว trigger มา1ทีตบตึบตึบ601,000ครับผมโอเคประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะถือว่าใช้งานได้อยู่นะผมและโดนคายาโตะกลับมา500,000กว่าครับผมและยังไงครับผมช็อตนี้ กรรมการอึ่งไป1ที ตอนนี้ก็อาจจะกำลังคิดอยู่คิดเรื่องการ์ดอยู่ครับผมโอเครอได้ โดนมาก่อนจับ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 โอเคถือว่าแรงมากครับลูกสลายของเขานะฮะโอ้โหรู้เรื่องต้องสลายคืนไป1ที1,100,000ครับผมซิมเม เรา skill ต่อยไปเลยครับโอเคครับผมจบเกมอย่างสวยงามครับผมโอ้โห Tatara นี่คือของจริงโอเคครับผมนี่ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วละกันในการพามารีวิวเจ้า Tatara ละกันนะฮะก็ขออนุญาตเกริ่นท้ายไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมว่าตัวละครทุกตัวนะครับผมมันมีทีมของมันนะฮะแล้วมันก็สามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายละกันนะครับผมก็ถ้าชอบตัวละครไหนก็ สามารถหาทีมไปลงแล้วก็เล่นกันได้ละกันนะครับผมเกมนี้เล่นเอาความมันทุกคนเนาะเล่นเอาตัวอวยของเราดีกว่าเราเล่นเพื่อความสนุกของเราดีกว่าละกันนะครับผมแต่ถ้าใครไม่ใช่สายเติมหนักนะครับผมและไม่ได้เล่นพวกต้นเอากิริก็สามารถข้ามเขาได้ละกัน หรืออาจจะสุ่มมาเพื่อทำภารกิจที่เก็บแต้มก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมสะสมค่าพลังเนาะ เพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยสามารถแลกได้นะครับผมถ้าใครไม่รีบก็สามารถรอเขาแลกบนเขามาให้แลกก็ได้ครับผมแต่ถ้าใครได้ก่อนมันก็เก่งก่อนมันเรื่องธรรมดาของเกมนี้อยู่แล้วนะครับผมและถ้าใครนะครับผมไม่คิดจะหาพวกแสงมืดแบบเป็นตัวละครหลักๆเนี่ยผมว่ารู้สึกว่าก็สามารถสุ่มเขาได้แล้วกันนะครับตัวละครตัวนี้ก็เหมาะครับผมแม้เพื่อนๆจะเล่นแสงมืดในอนาคตอย่างเช่นไออาโตะแสงรวมถึงเจสันมืดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเล่นเขาได้อยู่ดีครับอย่างที่บอกไปเกมนี้มันไม่ได้มีดีๆแค่ damage อย่างเดียวนะครับมันต้องดูหลายอย่างนะครับผมไม่ได้ดูแค่ damage อย่างเดียวเนาะโอเคครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันเนาะและเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.